บ้านก่อน
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาสู่เกม Minecraft กันนะครับ
วะก็ ถ้าใครอยากได้ seed เอ็น
กลับมาเล่นกับ
พี ซี ไปเล่น
คุณออมสินกันนะครับ
ไอ้บอลบอล แม่งได้ประโยชน์คูณสองว่ะใครอยากได้ seed เอ็น พี ซี ไปเล่นนะครับผมก็
ครับ
เดี๋ยวจะเอา seed ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรีวิว seed ก็มีแน่ครับ
ก็ มาเล่นกับ
เออ
แบบนี้
ออมสินนะครับ
เออเออเออโอ้โหกูเกือบตาย
เล่น map คนอื่นนะครับ map ที่ชื่อว่า map Temple Run นะครับ
เกือบตายเลยนะครับ
ก็
คุณออมสินครับเข้าไปอ่านก่อนครับ เขาบอกว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะครับผมแป๊บนึง
ครับ เมื่อกี้กูก็เกิดบนต้นไม้ตรงนู้นทีนึงแหละ บนหลังคาเลยนะมึงดูหน่อยนะ
กี้ผมตีอะไร
เกือบตายแล้วรอบนึงนะ
เดี๋ยวคุณออมสินคุณไปสิ คุณไปก่อนเลยผมเนี่ยให้คุณให้คุณไปก่อนเอ้ยคุณหลบไปก่อน
ไปก่อนเลยใช่ไหมเอ้ยอย่าตี
ก็
สิ
เลยวะเออ
เดี๋ยวเอา seed ให้นะครับผมมี seed แจกอยู่แล้วเป็นอย่างนี้
ก็แบบนี้นะครับเขาบอกว่า welcome to Temple Run สอง
Help me
your object objective is to the เอ้ย is to run
คุณพรครับคุณเห็นผมไหมครับ
not stop to the end of the
เฮ้ยรอด้วย ครับ ก็ seed
map
สำหรับ seed เอ็น
win
พี ซี นะผมโล
win a place win a prize
กโลกนี้ผมสุ่มเจอโดย บังเอิญนะผม
plus don't run on the
เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูแน่ครับ
slide don't break
seed คือ
เดี๋ยวนะเขาห้ามมันนั้นเหรอ ไม่ บล็อก
seed คือ
เอาช่างแม่งไม่ต้องอ่านหรอก
หนึ่ง
อ่านเพื่ออะไรเดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสี่สองแปดืสามศูนย์สี่
อ ม เดี๋ยว
คุณปอนครับเห็นไหมครับ
สามห้าหก
จุด spawn คือจุดนี้
ผมเกิดตรงไหน
นี่ครับผมตรงนี้เลย
แบบ made by Zombie Man
ตรงที่มันขึ้น My World Creative Today สองจุดศูนย์
สองพันสี่ร้อย
เอ็มบีหนึ่งสี่สองแปดสามศูนย์สี่สาม
สองพันสี่สิบ
ห้าหกนะครับ
Watch your
เดี๋ยวมี
score by
ทิ้งไว้หลังจบคลิปนี้แน่ๆ ครับ
looking at the
ก็
โอเค เฮ้ยจะ
ทีนี้ผมแค่นี้ก็
จะจะมันมีไก่
คุณปอนครับ
สวัสดี
เฮ้ย
คุณปอน ครับเนี่ยแหละครับที่สปาผมครับ
what the เฮ้ย ขึ้นมาออกลงมา ลงมาเร็ว
เลือดลดเลยบ่อยมาก
ไปครับ คุณออมสินครับ let's go เขาบอกว่าห้ามขึ้นด้านบนนี้ใช่ไหม
โอกาส อ้า
คุณโง่จังเลยออมสินเขาบอกว่าห้ามขึ้น ไก่บางทางอ่ะ
ไก่บางทางแล้วผมก็เกิดที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
อื้อ เขาบอกว่าห้ามห้ามขึ้นบนข้างๆนะ มันโกง เนี่ย เกิดมาด้านบนกับคุณอีกแล้ว
เออตกอีกแล้วอ่ะ โอ้โห creeper เฮ้ย ปอนดูหัว creeper ดีๆ พยักหน้าด้วย creeper ล็อก
เดี๋ยวนะ
โอ้ยแล้วทำไมต้องมาเกิดบนนี้ด้วยวะ
อุ๊บโอ้ อุ๊บโอ้โอเค
กลับไปดูเทสเทียนต่อดีกว่าเว้ย
ผมมาถึงสกอร์ที่สิบแล้วอ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าห้ามขึ้นด้านบนใช่ไหม
ชึบเอ้ย ตกอีกแล้ว
เขาบอกห้ามขึ้นบนเนี้ย เออ มันถือว่าเป็นการโกงอ่ะ เราก็จะไม่ขึ้นไอ้
ทำไมไก่มันบังทางอ่ะ
อ้าวฆ่าทิ้งเลยสิ
ไก่บังทางอ่ะ
อืมมันจะขึ้นด้านบนเราก็ตก
รักโลก
เฮ้ย คุณออมสินคุณจะทำอะไรให้คุณดูอ่ะ
ผู้ชึบ
โชว์คุณโชว์โกงให้ดู เอาเลยเออขึ้นดู
ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่เงาะ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวสอน นี่ นี่
ไปทางไหนก็ได้ใช่ไหม
นี่เขาห้ามบอกว่าขึ้นบนบล็อกอ่ะ เราก็ขึ้นเลยสิ
ไม่คือเขาให้ไปทางไหนครับ ซ้ายขวา
เลือกได้ คุณจะไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ
ลองไปทางขวาดีกว่า
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ถือว่าก็มีทางนี้นะครับ เขาบอกห้ามขึ้นบล็อก เอ้า ขึ้นแล้วตกเอง เออโง่จริง
แล้วทำไมเกิดที่เดิมอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยอ้าว
เฮ้ย
คุณปอนเกิดด้วยเหรอ
โอ้ย ไปอีกครับ เราตกกี่ครั้งแล้วเนี่ย แบบนี้รู้สึกว่าได้ฉายาว่าแบบตกอะไปเลย
Fast and Furious
let's go อ้าว
ตึม
แบบนี้นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เฮ้ยชืบ
โหลดใน Play Store นะครับ
อ้าโอ้โหล่วงใส่ creeper
ของคุณทอมแบรี่นะครับ
creeper ระเบิดตับ เออเออเออ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ตายเลย ผิดพลาดผิดพลาดอย่างแรง
บาย <laughs> เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
เอา
เฮ้ยเขาเขาเขาห้ามขึ้นข้างๆอ่ะ
เอาปอนไปไหนแล้วล่ะ
แต่ว่าเราชอบขึ้นอ่ะ ดีเลย
ปอนป่วยไปไหนแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โหผมไม่ถึงอ่ะ
ปอน
อยู่ไหนอ่ะคุณออมสินอ่ะ
อยู่นี่
ดูผมก่อน ดูผมซะก่อนผมโชว์ โชว์เฟี้ยว
เอาเอาเอาชั่ว
โชว์เฟี้ยว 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 ไงล่ะ เฟี้ยว เฮ้ยลองแล้ว
ไปเร็วเอาไปทางไหนแล้วล่ะ เฮ้ย ตามทางนี่
โอ้ ตีไปไหน
เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว
เอ้ยเอ้ยตีส่งดิ ตีส่งดิ
เอาไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ ขอให้ตีส่งกันได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ลองดูก่อน
ไม่รู้รู้แต่ลองอ่ะ
เออ
เอ้ย อยู่อยู่พี่ก่อน
เฮ้ย
อยู่พี่ก่อน
creeper ชาวล็อก
เอ้ย ปิด ม้วนได้ไหมตายหลายรอบแล้ว
to the new เอ นูนูออมสินอยากอยากไปเร็วไหมเดี๋ยวเขาถีบส่งให้ไปเร็วมาโดด
ไม่คือเลือดเหลือน้อยไง มันตกจากตรงโน้นนะปิดม้อนได้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่มากระโดด กระโดด
ปิดม้อนเถอะ เลือดมันจะได้ฟื้นฟูด้วย
เออใช่ว่ะใช่เป็นมอนเหอะ
ปิดสิ
ปิดปิดแล้วปิดแล้ว
นี่ปิดแล้ว
ฮะออมสินเตรียมพร้อมไหมไปยืนด้านบนแล้วกระโดดกระโดดแล้วเขาจะ
คู่เลย
เฮ้ย
ถีบส่ง
ปอทำไมมันแหลกๆจังวะเวลา
พร้อมสามสองหนึ่ง ไม่เห็นตีวะ
ไม่ถึงไม่ถึงตีไม่ทันเอาใหม่เขาต้องต้องใช้เขาอ่ะ
มันหลอกนี่ เอาคุณปอนลองนี่เดี๋ยวจะตีส่งให้
มายืนตรงด้านหลัง
เอ้ยไปมันถึงเลย
เฮ้ยปอนกูว่าแม่ง
เดี๋ยวไม่ทันเลย
อ้าว
ทำไมมันแหลกๆวะ
อืมอืม
เออ
ออมสินมึงเงียบๆไป
อืมอืมอืม
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาสอน วาง Nether
แฟตโรด้า
ไอวิธีไป Nether ครับผมแล้วก็ แล้วก็จะวาง
ออมสิน
seed เอ็น พี ซี ไว้ให้ด้วยนะครับผมก็
โอ้
นั่นไง
สุ่มเจอโดยบังเอิญโคตรโคตรโคตรบังเอิญ
นะนิ่ง อืมอืม
ชืบ ชืบ
ก็ผมมาก่อนหน้านี้แล้วครับผมแต่
พร้อม
พร้อมนะ
คลิปตอนนั้นมันเสียครับผม
ไปเลย
ยังไม่ทันได้โดดเลย
เอา
เฮ้ยผมเกิดตกไกลเฮ้ยเราลองลงไปด้านล่างแล้วเราไปเอาชีวิตรอดด้านล่างไหม
ก็อันนี้ก็ ปล่อยลงไปครับสร้างเองสร้างใหม่สร้างใหม่ได้
ต้องไปฝั่งนู้นให้ได้มันไกลไปอ่ะเฮ้ยต่อไม้ไปสิ
อุปกรณ์นะครับว่า cobblestone นะผมจำเป็นมากฮะ
เฮ้ยเขาห้ามขุด
ก็ห้ามขุดห้ามตีอะไรเลยอ่ะ
เออเขาห้ามขุด
อ้าว
แต่เขาไม่ได้บอกห้ามตัด
อืม
แล้วก็ มี Nether Raptor แน่นอน
แล้วมันก็ทุบจริงด้วยเอ้ยเอาด้วยดิ
Nether Raptor ฮะ
เอ้ยล้อเล่นเว้ย
ก็ชื่อมันก็บอก
วาง
เอาเลย
ว่ามัน
คืนวางคืน
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
วางคืนเออนิสัย
ก็
ชั่ว
มา
<laughs> ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเว้ย
ไว้นะ ก็ วาง
ขุดต้นไม้ต้นนี้เลยเกะกะตา
เรียน
อย่างนี้ไปนะครับผมก็ทองนี่ถ้าถามว่ามาทำไมตกฟรี วาง
ถางต้นไม้ต้นนี้แหละเว้ย ปอนทำอะไรปอน
ก็ Nether Raptor นี่น่าจะมี
ขุดเป็นชาติ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
ส่วนผสมเป็น
อืม
เอ้ย
เหล็กนะฮะ
เฮ้ยเอาจริงบ่
เกรียนเซิร์ฟเขา
เหล็กกับ
เฮ้ย
เราจะตั้งชื่อ โลกนี้นะครับ
วิท
เหล็กอะ
ชื่อวิดีโอนี้นะครับวิดีโอเกรียน
เขาเรียกว่า
เฮ้ย
คนตีน
diamond แล้วก็วิธีไปก็ใช้ดาบตีนะฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนให้มันกลายเป็น ไม้แบบปกติด้วย
ใช้ดาบตีใช้ดาบตี ตีแล้วก็ใช้สร้างไว้ก่อน
โอ้โหรอดรอดรอดโอซินเขารอดมาไกลแล้วอ่ะ
เพราะว่า มันมี
หืม
เขาจะจบแล้วเขามาถึงสกอร์ที่เท่าไหร่เนี่ย
ตรงนี้มัน เวลาสร้างมันจะมี Nether มาเรื่อยๆแล้วก็
สามสิบครับ
ใครที่เสียดาย diamond นะครับ ไม่ต้องห่วงครับใช้ทราย pickaxe เพชร ถ้าคุณมีมาขุดคือเสร็จปุ๊บมันจะเป็น obsidian ทั้งหมดเลย ขุดขุดตรงอื่นจะได้ obsidian แต่ถ้าขุดตรงกลาง
เกรียนเซิร์ฟเวอร์เขา
แต่ถ้าขุดตรงกลางมันจะได้
อยู่ไหนปอน
Nether Raptor ออกมานะครับผม
ก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็ เดี๋ยวเอา seed เอ็ม วี พี ให้นะครับผม
เออ
จบคลิปนี้นะ
เฮ้ยมันเอ้ยที่จริงถ้าไปทางขวาก็ได้แล้วแต่มันเป็นสะพาน
ก็
ตั้งชื่อเลย
วิ
มึงจะไปเกลียนเซิร์ฟใครอ่ะกูถามจริง
เอา
ไม่ได้เกรียนเซิร์ฟหรอกเกรียน map เขา
เขาสร้างมาให้โดด อันนี้เอาบล็อกมาต่อวาง
เฮ้ยกูจะไปเล่นกับพวกมึงอยู่ก็ทำให้มันดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อยรีวิวรีวิว
ดีโอก็ทำดีแล้วนี่ไงดีโอจี
ดีโอจี
เออแล้วตัดไม้ทั่วเลยเฮ้ยระวังนะตรงนี้หลุมหลักควายอ่ะ
ดักดักคุณใช่ไหม
อู้กดไม่ตก ทูโนเอ
โอ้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  เอา
เดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำดีๆนะครับแต่เซิร์ฟนี้ขอเล่นก่อนไม่ไหว
แม่ ขอขอขอสำรวจทางสำรวจทาง
ตาบอมสิน
เฮ้ยอือหืออู้อือหือมามาตั้งไกลเกือบตายแล้วไหมล่ะ
อย่าตายนะเว้ย
เออ
อย่าตายนะ
ทำไมอ่ะ
อย่าตายนะ
กูฆ่าตัวตายดีกว่า
ฮะอะไรนะ ออมสินจะฆ่าตัวตายให้ราตรีเหรอ
ออมสินจะบวช
ดูปากกูดีนะพร่อง
Today and not too many you say
เพลงอะไรวะอ๋อกูละ
บักลิงอะ
ลิงติลิงเต้นได้
ลิงเต้นวะ ไปเรื่อยๆอยู่ๆก็โชว์บ็อกเซอร์เฉยลิง
ลิงมหาจันไร ก็ส่งสเตย์
จนจะจบ map แล้วนี่
โน
โอ้โหคุณปอนมีการวาง
โนเฮ้ยออมสินลงคุณไปอยู่ไหนอะ
กำลังไป อยู่หลังเนี่ยตามไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหเดินไปอีกนิดนึง
หุยล่วง
สวัสดีไม่ดีนะครับ
สวัสดีดีโอจีนะครับขึ้นมาตามเนี้ยขึ้นมาทางบนด้านบนเนี่ย
ไปด้วยโอ้ยเฮ้ยตกตายนี่เศร้าเลยนี่ ร้องไห้อะ
หูหู
ชุบชุบ ค่อยไปค่อยๆไปเดี๋ยวไตวาย ทำไมทำไมทางทัดวิ่งเกมแต่รู้สึกเสียวของจริงวะ ไปดิ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เฮียออมสิ
เกือบ
นเฮ้ยเดี๋ยว
เกือบ
เขาจะไปทางนู้นทำไมไม่กลับกลับทางเดิมกลับทางเดิมกลับอีกฝั่งนึง
ทำไมวะ
ทางนี้มันดูยากมาก
เอ้ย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 
ล่วงไหม
อยู่ได้
ลองสินเรา
แล้วคุณมึงไปถึงไหนแล้วล่ะ
โอ้ไม่ตกนะทำไมมันยากจังว่าแบบเนี้ย มันสร้างไกลไปอ่ะ
มันยากเพราะมึงละผักมึง
โอ้เชิช
โคโล
โอ้
โอโล
มีการจอดไว้ด้วย
ห้าสามห้า
อุตส่าห์ไปโคตรไกลผักกูตก
เพื่อนชั่ว เพื่อนเฮียโรงเรียนโหด ไปไปไป
เอ้ย โอ้โหอุตส่าห์ขุดไม้
ทำไมล่วงเหรอ
เออ
ความสินแม่งโดนใครผลักเฮ้ยใครผลักมึงวะเย้กูรู้นะเว้ย
โอ้โห มึงเหรอผัก อยู่ไหนแล้ว
ล่วง
เอ้า
ไอ้แบงค์
ถึงสกอร์ที่เก้าสิบอ่ะ
แบงค์คิดดูขนาดโกงแบบเขายังตกตายอ่ะ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เอาก็โกงไง
อะไรเดซี่เหรอ
ไอ้พวกทางที่มันไปยากๆวางบล็อกเดินแม่งเลย ยากหลายขี้เกียจโดนเว้ย
เดโดเซมาดิยูเซ
เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
แบงค์มึงมาแก้วิชาอะไรแบงค์เอ้ย
กูมาส่งงาน
สวัสดี
กูกูส่งไปแล้วแต่กูลืมเอาใบนี้ให้อาจารย์
เอ้ยเหมือนกูเลย
วิชาอะไร
ส่งงานอย่างดีลืมมาให้อาจารย์เซ็น
สติมึงอยู่ไหน
กูเลยไปแดกข้าวกูเลยไปหาซื้อข้าวแดกก่อนแล้วค่อยกลับมา
เฮ้ย เอาเอาเสียงมากูไปซื้อของกินดีนะ
วิชาอะไรวิชาอะไร
เอาเสียงมากูไปซื้อของกินด้านล่างหน่อย
วิทย์
อาจารย์ยุ้ยใช่ไหม
เสียงมากูไปซื้อของกินด้านล่างหน่อยเสียงมากูไปซื้อของกินด้านล่างหน่อย
เออกูจะไปหาอาจารย์ยุ้ยพอดีเลยหาไม่เจอ ฮะ
มากูไปซื้อของกินด้านล่าง
ของกินตารางคุกเหรอ
ของกินด้านล่าง
ของกินในตลาด
ด้านล่างอันนี้ก็อันนี้ก็ชั้นหนึ่งแล้วนะ
บอกควายรีดผ้า
มีคนตะโกนว่าคนบ้าเสือกได้ยินผิดเป็นควายรีดผ้า
ควายรีดผ้า
ควายเรียบ
หลายคนอาจจะ
เน็ตช้าว่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย
รู้นะครับ
แม่งตายอ่ะ
แม่มี
สกอร์ที่สามสิบอ่ะ
ตอนตอนตอนแรกกูมันจะว่าพ่อมึงตายอ่ะ
กูลืม เฮ้ยอย่าไปว่ามันดิเออ
เออน้องลาตีเนาะ
เออ
โบราเตียม
โหมันหัวเราะขนาดนี้ว่าเลยปะเตะว่าเต็มที่เลย
เอ๊ะ
แล้วเมื่อไหร่ยูฟ่ามันจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเฟซมันวะ
ทำไมอ่ะ
ก็ช่างเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูไปแฮ็กเฟซมันไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็น
ก็ไอผมชื่อเอกชัยจินดาภูไง
ไปเปลี่ยนเป็น วิเชียรน่ารัก
คึกคักคึกคักเวลาวิเชียรเล่น <laughs> ไม่เอาอย่ารอชื่อพ่อคนอื่นมันไม่ดีเฮ้ยมันไม่ดี
เออ เออรอชื่อ
รอชื่อพ่อคนอื่นไม่ดีก็
เฮ้ยได้เอาใบปกครองมาไหมแบงค์
ไปบอกของก็อยู่กับกูนี่ไง
ไปไปไป
อาจารย์ก็
ฮะ
อาจารย์ก็ให้คืนแล้วไงมึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
เออคือกูถามว่าไม่ได้เอามาไหมถ้าเกิดเอามาจะขอดู
คนอย่างมันไม่เอามาก็แปลก
โอ้สิแบงค์
คนอย่างกูดิเอามาเนี่ย
อือฮึ
ก็แปลกเออ
ถ้าเกิดเอามา กูจะได้
เอามาโลกแตกดูไว้
กูอยากรู้เกรดคนอื่นเฉย
มึงไม่ต้องเลยบอกศูนย์จุดกว่ามึงไปไกลๆตีนกูเลย
อืมล่ะ
เอาจริงๆนะไม่ได้อยากรู้เกรดเขาหรอกอยากเปิดดูหน้าแรก
ทำไมอ่ะ
ชื่อพ่อชื่อแม่
เหี้ย
พ่อ
คือไม่ได้เปิดดูหรอก
มึงแม่งจังไรวะ
ชื่อนายเอาตอนนั้นให้บักฟุกเนาะบักฟุกปานมันยืมหนังสือกูเฮ้ยดูชื่อพ่อมึงพี่เปิดไปอ่ะมันเห็นแล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามันรู้หรือยัง
มึงแม่งจังไรชิบหายเลยวะ
อุ้ยอุ้ยเฮียเกือบแล้ว เกือบแล้ว เราเกรียนเซิร์ฟคนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมมาที่ถึงที่เท่าไหร่
ดูนี่
สามสิบเป็นไง เป็นไงฟิวเฟาฟิวเฟา
ถึงไหนแล้วพี่
ตืด
โอ้
ตืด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 
อ๋อมันให้วนเหรอวะ
ตืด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 
พอเหอะพอเหอะ พอขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้
ตืด